โครงไก่
ดึงขึ้นมาเลย กาดน้ำ
ปลดให้น้องอิ๋วนะ <laughs> นี่จะเป็น ผลงาน สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดียามแลงๆพบกับช่องของน้องอิ๋วด้วยจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้พาพี่น้องมาคือเก่าละจ้าพาพี่น้องมาหาเลาะดักปลาพ่อแม่พี่น้องจ้า
ปลากุ้ง
ดักปลาดักกุ้งเอ้าแม่ไผ่จำได้เนี่ยไม้ในตำนานพ่อแม่พี่น้องคลองยาวๆของเขาที่เรามาส่อนกันประจำส่อนฮวกส่อนกุ้งนี่จ้ะ
โอ้โอ้โอ้
มื้อนี้ก็เลยลองเอามาดักเบิ่ง มาดักกุ้งดักปลา มาลุ้นกันว่าสิได้อีหยังเนี่ยเด้อจ้ะ
นี่ครับ
แต่ว่าจากที่เคยมาส่อน ได้มันสิมีกุ้งกับฮวกแต่รู้สึกว่าสิมีปลานี่ยุบยิบยุบยิบ
แม่น นี่สิมีปลา
น้ำท่วมพ่อพี่น้องสงสัยเพิ่นบืนมาจ้ะ น้ำท่วมป่าปาม แต่ว่าอยู่นี่นะกุ้งหลาย ไม่ต้องห่วงกุ้งเยอะ ดักไว้ยามแลงมายามอีกทีมื้ออื่นเศร้าจ้ะ
ประมาณนี้
เสียบไว้ลึกๆ สี่พากันมาดักไว้ วางไว้สักสองหลังนะจ๊ะน้องอิ๋วมีทั้งเบิดห้าหลังพ่อแม่พี่น้องลองสั่งมาเบิ่งมีทั้งเบิดห้าหลังเลยสิเอามาดักอยู่นี่ประมาณสองหลังนะจ๊ะแล้วก็สิเอาไปดักอีกหมายนึงสามหลัง มาลุ้นนำกัน ดักไว้ยามแลงๆมาลุ้นกันมื้ออื่นเศร้า
ประมาณนี้
เอาเป๊ะๆเด้อเป๊ะบ่ล่ะ
โอเค
<laughs> โอเค เอาอีกหลังนึงจ้ะใช้เป็นเหยื่อล่อเป็นฮัมนะจ๊ะ
เป็นลำครับ
ลำบ่
ลำ
ลำอาหารปลาดุกนะจ๊ะ
แมน ลำขัวกับปลาแดกน้ำปลาแดกนี่แหละครับแล้วก็ผสมกับหัวอาหารปลาดุก
แล้วก็มื้อนี้มีเป็นไก่สดพร้อม ตามที่เพื่อนพี่น้องแนะนำมา
เรียบร้อย
เรียบร้อยเป็นหนึ่งหลัง
เสร็จไปหนึ่งหลัง
น้ำท่วมเบิดเพื่อนพี่น้องจ้ะ อีกอันนึงสิเอาไปใส่ไว้ทางนู้นระวังเด้อ จอมลงน้ำเด้อ
<laughs> ไม่ต้องกลัว
อ่ะวางไว้วางไว้ เลือกที่เหมาะเหมาะ เอาที่มันสีหมันหมานเด้อ <laughs> อุ้ยปลาก็เยอะขนาดเลยพ่อพี่น้อง
ปลาบ้อน ปลาบ้อนหลายเนาะ
ก็สิเป็นปลากระดี่ เยอะมาก จ้ะ มาไปพี่น้องถึงอีกหมายนึงแล้วจ้ะ หมายนี้ที่เรามาดักกันเมื่อวาน ปลาเยอะมากพ่อพี่น้องจ้ะ วันนี้เราก็สิมาวางไว้เหมือนเดิม สามหลังนะจ๊ะหมายนี้ วางไว้สามหลังอ่ะ หลังที่หนึ่ง
หนึ่งหลังเสร็จเรียบร้อยครับ
อีกสองหลังจ้ะอันนี้จะใช้เป็นเหยื่อสดโครงไก่ตามที่พ่อพี่น้องแนะนำมา
เหยื่อสด
มื้อนี้มีทั้งฮัมมีทั้ง
เหยื่อสด
เหยื่อสดนะจ๊ะพี่น้องมาลุ้นกันว่าอันไหนปลาสิมักกินกว่ากัน มาพ่อพี่น้อง ใช้ เหยื่อสดเลยจ้ะเป็นโครงไก่อะลองเบิ่ง ไม้เก่าไม้เดิม
นี่ครับ
หลังที่สอง หลังที่สองหรือว่าหลังที่สี่ของทั้งเบิด <laughs> หลังที่สองของไม้นี่ สุดท้ายท้ายสุดของวัน
หลังสุดท้าย เสร็จ
อ่ะบัดนี้มาลุ้นกันยามเช้าคือเก่าจ้า ไป กลับกันก่อนจ้ะพ่อพี่น้อง พรุ่งนี้เจอกัน สวัสดียามเช้าจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ได้เวลามายาม มาได้เวลาลุ้นจ้ะ มาหมายนี้ก่อนเลย หมายในตำนานคลองยาว โอ้ยมีปูด้วย
มีปูด้วย
โอ้แต่บ่ค่อยหลายเนาะ
ไม่ค่อยหลาย
มา ได้ปูจักโต
ปูตุ่มนี่
หนึ่งตัวได้ปูหนึ่งตัวกับปลา
หนึ่งตัว ปลาเข็งเหรอปลาเข็ง
กุ้งก็บ่ค่อยมีสงสั
แม่
ยน้ำมันกระจายเกินไป ไปเบิ่งทางพุ่นบัดนี้ มาลุ้นอันนี้ โอ้
ไม่ค่อยมี
<laughs> บ่ค่อยมี มีแต่กุ้ง
<laughs>
กุ้งกับปลาเข็งน้อย
ปลา10 โล
10 โล หมายถึง
ไม่ถึง
หยัง <laughs>
ปลา10 โลสมมุติ
มีแต่กุ้งจ้ะพี่น้อง
มีแต่กุ้งน้อยนะบ่ค่อยหลายครับ
แต่ว่าบ่ค่อยหลาย
แม่น
ถือว่าหมายนี่บ่ค่อยหมานปานใดเฮาไว้น้ำลดกว่านี้เฮามาส่อนถูกแล้ว
แม่นครับ
ไปบัดนี้
นี่ให้มันเป็นคลองหน่อยๆก่อนเนาะ
ไปลุ้นกันอีกหมายหนึ่งจ้ะ ถึงอีกหมายหนึ่งแล้วจ้ะพ่อพี่น้องมื้อนี้ อากาศอึมครึมอึมครึม
แม่นครับ
เหมือนฝนจะตกเลย
มีฝนที่ตก
ลุ้นกัน โอ้ <laughs> ปลาซิว
ไม่ค่อย
โอ้มื้อนี้ปลาคือบ่ค่อยเข้าเนาะ
ป่าบ่ค่อยเข้า
เป็นบ่ค่อยเข้าจั่งใดก็บ่รู้ หรือว่าเป็นนำอูกุ้งหลายอยู่แต่ว่าแม่นแน่
กุ้งใช้ได้อยู่ครับ
หรือว่าเป็นนำอากาศนำบ่ ดิ มื้อนี้อากาศเป็นอึมครึมหลายพื้นที่ก็เริ่มหนาวกันแล้วนะจ๊ะพ่อพี่น้อง
แม่น
นครพนมหนาวตั้งนานและเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนสลับกันไป แต่ว่าทางอีสานหลายๆพื้นที่เริ่มหนาวแล้วบ้านไผ่หนาวแล้วเนาะ คอมเมนต์บอกกันหน่อยด้วยจ้ะพ่อพี่น้องทางภาคใต้ฝนตกตลอดปี <laughs> ไปรุ่นอีกสองหลัง
มาเปลี่ยนให้น้องอิ๋วบ้างครับวันนี้
อันนี้เป็นเหยื่อไก่สดนะจ๊ะ
แมน
แต่ที่พ่อพี่น้องแนะนำ ไก่สดเนื้อสด โครงไก่
ดึงขึ้นมาเลย
โอ้ กุ้งเหมือนเดิม กุ้งเยอะมากอันนี้ กุ้งเยอะมาก
เหยื่อสด
<laughs> ผู้ปานใดมาปลามื้อนี้แต่ว่ากุ้งเยอะมากจ้ะพ่อพี่น้อง
แม่นครับ ว่าน่าสิเป็นเพราะ สภาพอากาศนำ
ปลดให้น้องอิ๋วนะ <laughs> กุ้ง นี่จะเป็น ผลงาน หลังสุดท้ายจ้ะ หลังสุดท้ายแล้ว เหยื่อไก่สดเฮา อู้เป็นจังได
เด้เด้
มันลงโต่งเบิด บ่ปานใดอีกคือเก่าอู้มื้อนี่เป็นจังไดก็บ่รู้พ่อพี่น้อง ปลาบ่ค่อยหลายเนาะลงบ่ค่อยเยอะทุกหลังเลยพ่อพี่น้องจ๋า
แม่น
ลงหว่องละนิดหว่องละหน่อย
อาทิตย์เป็น
พิสูจน์บ่มื้อนี้ <laughs> นี่จ้ะ มา ได้บ่ค่อยหลายปานใดมื้อนี้
หลายปานใด
ได้กุ้งพอก้อย ปกติหลังสุดท้ายเราจะได้เยอะมากเลยตรงนี้
แม่น
ผลงานมื้อนี้ได้บ่ค่อยหลายปานใดจ้ะพ่อพี่น้อง พอได้ม่วนได้รุ่นนำกันคือเก่า
ชมว่ามื้อนี้สิเป็นกุ้ง
พ่อพี่น้องถือว่ามื้อนี้ก็บ่ค่อยหมานปานใดแต่ก็พอได้รุ่นได้ม่วนนำกันเนาะ
แม่นครับ แม่นๆ
นี่แหละมันก็ทั้งมีทั้งมือได้มือบ่นะจ๊ะพี่น้อง
มื้อได้หลายแหน่ได้น้อยแหน่
แม่นเป็นเรื่องธรรมดาหาอยู่หากินอะลาให้พี่น้องก่อนกันละกันเด้อจ้า
ครับคลิปนี้ก็ฝากเพจส่ำนี้ก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วพี่ฟิล์มและก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปนำเด้อครับแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า